เขาอะไป sex chat กับผู้หญิงคนอื่น
เงินเก็บทั้งหมดเนี่ยใช้ entertain ตัวเองหมดเลยพาตัวเองไปอยู่เกาหลีสิบห้าวันอยู่คนเดียวเงี้ยพอไปถึงเกาหลีปั๊บก็ไม่ออกไปเที่ยวขังตัวเองอยู่ในห้อง
ความรักที่เจ็บปวดที่สุดนะครับผมมีสองครั้งครับทั้งสองครั้งผมคิดฆ่าตัวตายครับไม่คิดว่าตัวเองจะได้เจออะไรแบบแบบนี้จริงๆอ่าครับผมวันนี้นะครับ Talk Phi Phi ของเรานะครับอยู่กับสรสิริครับผมเคนจิโฮเกมมิ่งนะครับมาชิตะเกมมิ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสเปคของแต่ละคนครับ
อุ๊ย
อยากให้ตีความหมายคำว่าสเปคของแต่ละคนมาก่อนครับที่ชอบยังไงอะไรยังไงอะครับแล้วสเปคเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
พี่สองแก่สุดน่าจะต้องพูดเรื่องนี้น่าจะผ่านผู้หญิงมาหลายคนมากๆแล้วมาก่อนหน้านี้
โอ้โห สเปคก็คือความต้องการในแต่ละอย่างที่เราต้องการเนี่ยนี่แหละครับความหมายของสเปคนะครับเหมือนคอมเนี้ยครับคุณอยากได้แรมสิบหกกิกหนึ่งเทราไบต์อยากได้ Wi-Fi ที่เร็วขึ้นนี่ก็สเปคนะครับอยากได้รถที่แรงนี่ก็คือสเปคนะครับส่วนสเปคของผมเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเปลี่ยนตามอายุตามวัยตามประสบการณ์ตามสิ่งที่เราพบเจอ
ผมอยากรู้ความว่าตามสิ่งที่เราพบเจอคืออะไรพี่
ก็แบบว่าเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเราจะวางสเปคไว้อีกแบบหนึ่งเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราค่อนข้างจะใสสะอาดพอโตมาเราเจอภัยพิบัติเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆสเปคเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช้คำว่าภัยพิบัติ
นะฮะ
ภัยพิบัติ <laughs> คืออะไรพี่ภัยพิบัติ
เจอภัยพิบัติจากผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการแอบชอบการโดนหักอกหรือต่างๆอะไรเงี้ยครับสเปคจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยสเปคของสองเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเดซิเบลอะไรวะ
ที่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อ๋อเป็น
มันเสียงอะ
<laughs> ปัจจุบันเนี่ยสเปคสำหรับสองเนี่ยก็คือก็คือมุกไม่อะไรเนี่ยโยนเข้าตัวเองนะฮะ ก็คือผมจะมองที่รสนิยมเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
อันดับสองก็คือรูปร่างหน้าตา สำหรับสองนะคือคนที่หารสนิยมที่เหมือนกันอ่ะมันยากถ้าเขามันมีรสนิยมที่เหมือนกับเราเราจะเห็นเสน่ห์ของเขาออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปพยายามมองเลยครับผม
คอมเมนต์ลันมานะครับคุณกฤษนะฮะเขาบอกว่าสองเขาหมายถึงว่าวันนี้เลือกคนนี้พรุ่งนี้ไปเลือกอีกเบอร์หนึ่งอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะครับ
ว่า อ๋อใช่ใช่ครับเอ้ยเรียกเป็นเบอร์อะไรครับเนี่ยรองเท้าหรือคนฮะ
ประมาณถึงว่า นับนับจำนวนว่าเอ้ยตอนนี้เจอคนนี้ number ที่หนึ่ง
อ๋อ
number ที่สองคือตั้งตั้งเป็น number ไว้จะได้ไม่ลืม
อ๋อแล้วถ้าเกิดเป็นเบอร์ตัวเดียวกันสามตัวครับเรียกว่าเบอร์อะไรฮะ
เขาเรียกเบอร์ตองฮะ
<laughs>
ต่อไปที่น้องมุกนะฮะ
เออ สเปกอะความหมายของมุกคือมันแยกออกเป็นสอง part นะก็คือ part ของหน้าตากับนิสัยบางคนหน้าตาถูกสเปคเราแต่นิสัยก็ไม่ถูกสเปคเราอะไรเงี้ยเราจะคบกับใครก็ต้องดูทั้งสองอย่างอะแล้วก็
เนี่ยก่อนที่เขาจะคบผมนี่เขาตรวจภายในผมมาแล้วนะ
อุ๊ย
เอ๊ะ
แล้วเขาต้องดูไงดูภายในภายนอก
คุณคุณแป๊บนึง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 คุณช่วยขยายความคำว่าตรวจภายในให้ผมหน่อยได้ไหม
ส่องมดลูกพี่สอง
สองมีมดลูกด้วยเหรอ
เอามีแต่ทุกไม่ได้ปวดท้องเมนพร้อมกันตลอดเลยเนี่ย
งานเข้าแล้วครับคุณผู้ชม ผมเพิ่งรู้นะครับว่าผู้ชายมี
สลับมาใส่เข้ากันไป
แอล
มดลูกได้ด้วยนะครับ
อ่าต่อสเปคของเราเป็น
เป๊กเหรอ
ครับ
ยังไง
เอาจริงๆอ่ะก่อนที่จะมาคบกับพี่สองนะคือจริงๆเราก็ชอบแบบฝรั่งอะไรอย่างงี้
ครับ
แต่ว่าคือตอนนี้ก็ชอบนะเอาจริงๆเราชอบฝรั่งโดยที่แบบไม่ใช่แค่หน้าตาอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเหมือนโดยทัศนคติหลายๆอย่างอย่างสมมุติว่าเราอะเคยคบกับแฟนมาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เวลาเราทำเล็บหรือทำขนตายาวๆหรือแต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ยคนก็จะชอบไม่ค่อยเข้าใจเราอะมันสวยยังไงหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนอย่างฝรั่งอะไรเงี้ยเขาเหมือนเขาเข้าใจเรามากกว่าว่าเออเราทำเนี้ยมันสวยนะเราก็เป็นความมั่นใจของผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งผู้ชายไทยก็มีเข้าใจนะแต่ว่ามันน้อยพอมาคบพี่สองปุ๊บเหมือนเขาก็เข้าใจว่าแบบเออเขาก็สนับสนุนเราแหละว่าแบบเนี้ยเออเป็นความมั่นใจของเราเราก็ชอบแล้วเราก็สวยอะไรประมาณเนี้ยคือพี่สองมันจะมีความที่แบบแนวคิดแบบไปทางยุโรปเยอะเหมือนกันก็เลยแบบเออรู้สึกโอเคไม่ต้องเป็นชาวต่างชาติก็ได้แต่เป็นคนไทยที่เข้าใจเราอะไรเงี้ย
เออ
อืม ไอ้ที่ชูอย่างนี้นี่คือหมายว่า yes ดีใจแบบว่าเอ้ยรู้สึกชนะหรือว่าอะไรยังไงฮะ
อ๋อได้ yes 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 เยี่ยมเยี่ยม
ทำไมรู้สึกว่ารายการนี้มันเหมือนรายการสัมภาษณ์คู่รักวะ
เอาทำเอาทำไมอ่ะคุณอย่าไปพูดถึงตัวเองสิคุณไม่กล้าเปิดเผยคู่รักแบบคนอื่นเขาคุณพูดไม่ได้นะเคนจิ
เยี่ยม ทำไมเขาเปิดไม่ได้ฮะทำไมฮะ
ก็ เดี๋ยวซ้ำฮะคำเดียว
อ๋อ
คือเปิดไปเดี๋ยว inbox เร่งเด้งรัวๆเลยฮะพี่แล้วหนูล่ะพี่แล้วหนูล่ะพี่แล้วหนูล่ะอย่างนี้เลยฮะ
ไม่เดี๋ยวซ้ำ เออซ้
ก็ดีนะครับเนี่ยมาสัมภาษณ์กันให้ครบเลย
ไม่ใช่
จริงๆอาทิตย์หน้านี่ผมรอทำคิวอยู่นะว่าอาจจะไม่ใช่แค่สี่ช่องตรงนี้ละอาจจะเพิ่มอีกเป็นสิบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆดึงมาคุยทีละคน
เพิ่ม
อะไรนะฮะ ไปไหนฮะกลับมานี่ก่อนนะ ต่อที่มัชิตะฮะ
คุณไม้เนี่ยฮะ
สเปคของผมนี่ถ้าใครโดนสเปคนี่จะทำอะไรก็ดีไปหมดเลย
นิยามเขาสเปค
ที่ ที่ดีก็ก็ดีไปหมดไงก็คือคนที่ก็จะดีไปหมดเลยไง
คน คือคือเขาเขาพูดถึงว่าเซนส์ของเขาเวลาเขามองคนนี้ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันดีดีไปหมดเลยเขาก็จะชอบอันนี้คือคำว่าสเปคของเขา
เออ ใช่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 ถูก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 คุณพูดมาแล้ว
อ่า แล้วแล้วสเปคคุณเป็นแบบไหนฮะ
หน้าบ้าน
หน้าบ้านๆคือหน้ามาปุ๊บต้องมีหูหูเป็นหน้าต่าง
ใช่เป็นปาเก้
หัวเป็นหัวเป็นหลังคาหน้าเป็นปาเก้
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ฮะก็คือหน้าบ้านๆขายาวๆอะไรก็ได้เน้นขายาวไว้ก่อน
ใช้ขาทำอะไรฮะ
เอาจริงๆไม่เคยพูดให้ใครฟังเลยนะ
อ่าโอเคฮะ
ก่อนเปิดศึกกูนัวขาก่อน
อ้าวครับ
อยากฟังของพี่เอนจิแล้วครับ
รอมานานแล้วฮะ
อ้าวพี่เคนจิครับมีคนเรียกร้องฮะ
ำคือพอเราเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีสเปคตั้งไว้ว่าต้องขาวสวยหมวยอึมนู่นนี่ถูกปะแต่พอเราเคยได้มันแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะไรที่ทำให้เราอยากจะทำให้เราอยู่กับคนเนี้ยนานที่สุดในชีวิตอันเนี้ยเขาเรียกว่าสเปคละมันความชอบกับสเปคต่างกันมันอยู่ที่จุดประสงค์เลยนะ ว่าเราอยากได้แค่ร่างกายก็จะมีอีกสเปคหนึ่งเราอยากได้เอามาเป็นแบบแค่ friend with benefit ก็อีกสเปคหนึ่งบางคนมีทัศนคติที่ไม่ได้แต่ร่างกายโอเคก็เอาไว้แค่อันแรกเข้าใจไหมพูดตามความจริงแต่พอเราโตขึ้นสเปคที่เราต้องการจริงๆมันเป็นมันเมื่อก่อนความสวยคือความสวยถูกปะแต่ว่าความสวยในที่เนี้ยมันจะสวยขึ้นได้ต่อเมื่อกิริยาท่าทางการวางตัว
แป๊บ
บุคลิกทัศนคติ
แป๊บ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 ย้อน
ภรรยา
กัลยา
ย้อนย้อนขอย้อนแป๊บคำว่าอะไรนะฮะ
กิริยาท่าทาง
อ๋อ
อ๋อ
ภรรยา
เมื่อกี้มากัลยานะฮะผม
กัลยา
ภรรยา
นึกถึงการทำบุญเลยนะกัลยาณมิตรที่ดีอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ
กิริยาท่ากลางเอ้ยไม่ท่ากลาง
กัลยาท่ากลางท่ากลางคืออะไรครับไม่ทราบว่ากลางแขนหรือกลางขาฮะ
อ่าคือพอเราโตขึ้นอ่ะไอ้พวกการวางตัวของเขา มันทำให้เขาดูแพงขึ้นความแพงคือมันทำให้เรารู้สึกว่าคนเนี้ยสวยโดยที่เขาแค่นั้นเฉยๆก็สวยสายตาที่เขามองสายเวลาจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังว่าแบบเอ๊ะลุคเขาจะเป็นยังไงภาพลักษณ์จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การที่เขาให้เกียรติคนที่เขารักอะไรเงี้ยโดยที่แบบเอ๊ะกลัวว่าถ้าเราทำตัวไม่ดีวางตัวไม่โอเคคนอื่นเขาจะมองผู้ชายของเรา แม่งมีแฟนทำตัวไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยคือความคิดหน้าคิดหลังความแบบเป็นห่วงของเราอ่ะมันมันเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงที่เราจะเลือกถ้าบนโลกนี้ถ้าต้องเลือกคนโดยที่แบบไม่มีความคิดเลยก็คล้ายๆปาร์คมินยองอ่ะ
แล้วแล้ว
รูปรูปมารูปมา
มีคนถามเข้ามานะคุณกิจจานะครับถามว่า sex type ของเคนจิเป็นยังไงบ้างครับ
มีสองแบบคือผู้หญิงผิวผิวแทนแบบผู้หญิงที่อเมริกาเออชอบแบบนั้นดูเฟสเฟียสอ่ะเออชอบผู้หญิงทำสีผมแดงเทา บอลเป็นนางสาวน้อยของของแฟนเราของอะไรอย่างนี้
อุ้ย
ไม่ไม่แล้วอีกมีอีกท้ายสุดท้ายท้ายอีกท้ายหนึ่งก็คือผิวขาวอย่าแต่อย่าว่าอย่าขาวแบบขาวสองสีไม่เอานะถ้ามึงจะขาวมึงขาวไปเลยเว้ยแบบขาวซัวอย่างเงี้ยอืมไม่รู้ว่าเด็กมัน
อุ้ย
เออ
ขาวนะ ขาวพอฮะอ่าได้นะอันนี้ได้นะ
มันตาดำมาดิเขาไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยได้นอนนะดิเขาเป็นแม่เขามันแม่หลินคุยช่วงๆมาเนี่ย
คำถามต่อไปนะครับผมมีประสบการณ์จีบหนุ่มจีบสาวผ่านเกมไหมครับ
มีแค่เกือบเคยจะจีบแล้วลังเลลังเลว่าเอาดีไม่เอาดีกลัวเจอแล้ว fail หรือว่าเขา fail เมื่อเจอเราไปมาก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันไปเลย
มีแค่ใบใช่ไหมครับ
แค่เกือบเคยครับ
เคยเหรอพี่เคยด้วยเหรอ
ไม่เคยครับไม่เคย
อย่าง ที่เล่าไป
ไม่เคย
กลัวไม่กล้าครับ
อ๋อไม่เราไม่ถูกจริตกับโลกโซเชียลเท่าไหร่
ใช่ถ้าเกิดไปจีบมาตัวจริงเป็นไบค์อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
อุ้ยสวยอยู่นะ
เออ
พี่ๆเคยแอบชอบใครแล้วสมหวังไหมคะ
นี่ไงค่ะ เว้ยนี่พูดจริงนะเคยแอบชอบคุณสอนลามาสามเดือนอะแอบชอบแบบไม่แสดงตัว
ไปเห็นเขาที่ไหนทำไมถึงชอบเขาครับ
เห็นจากไอจีเพื่อนเออเพื่อนเรารู้จักเขาไงแล้วเขาก็ถ่ายลงแล้วแต่อุ้ยเออดูตาลาก็ชอบแต่ก็ไม่ได้ไปฟอร์ดังนะก็ไปแอบส่องแต่ไม่กล้าฟอร์แต่คือส่องจนเขารู้ตัวแรงปะ
เขินพี่สองเขิน
ไม่เขินหรอกเป็นไรไม่รู้เป็นไร ช็อตเฉย
เอา
เอาเบาเลยฮะ เบาเลยฮะ เบาเลยฮะ เคนจิไม่ไม่สนใจนะ
อุ้ย
แอบชอบแค่แวบๆนะ แต่แอบแซบทั้งวันนะ
เออ
เคนจิฮะ หัวข้อต่อไปนะฮะ เขาบอกมาว่าแฟนคนไหนทำเราอกหักและเจ็บที่สุดในชีวิตนะครับ แล้วมีการ recovery ตัวเองยังไงครับ เอาพี่สองกับพี่มุกตอบก่อนเลยครับ
ก็ที่สุดในชีวิตก็คนเนี่ยครับคนก่อนหน้ามุกนี่แหละครับ
ตอบดีๆนะ
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราแบบเป็นโรคซึมเศร้าเลยเหมือนแบบโดยโดยทุนเดิมเราเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วใช่ไหมพอมาเจออะไรเงี้ยมันยิ่งยิ่งเป็นมากๆเลยเงี้ยครับ
ครับ ไปกระตุ้นมัน ไปกระตุ้นมัน
ทุกคนมีผ่านเรื่องราวชีวิตมาแต่คนเนี้ยเป็นคนที่ทำให้เราแบบ ระเบิดออกมาเลยตอน recover ตอนที่เขาทิ้งอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่กับไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยยากมากนะครับกว่าจะผ่านมาได้ทั้งแบบพึ่งยาหมออยู่กับเพื่อนอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยครับสุดท้ายเลือกที่จะอยู่กับตัวเองไม่พึ่งไม่พึ่งยาหมอนะครับเงินเก็บทั้งหมดเนี่ยใช้ entertain ตัวเองหมดเลยพาตัวเองไปอยู่เกาหลีสิบห้าวันอยู่คนเดียวเงี้ยพอไปถึงเกาหลีปั๊บก็ไม่ออกไปเที่ยวขังตัวเองอยู่ในห้อง
เพราะว่าตัว
ติดโจโจ้ดูการ์ตูนโจโจ้ กว่าจะได้ตัวเองกลับมาเพราะว่าค่อนข้างจะเสียตัวตนเสียใจเป็นบ้าเป็นอีกคนหนึ่งเยอะมากผอมแห้งเคนจิก็อยู่ในตอนนั้นนะฮะผมก็หิ้วเอาชีวิตหิ้วไปกับเคนจิเอ้ยเคนจิไปไหนวะก็หิ้วหิ้วแบบชีวิตไร้ปลายทางมากเลยอะแบบเพื่อนอยู่ตรงไหนไปหมดอะไรเงี้ย
อืม
มานี้
อืม ไปต่อฮะ ที่คุณมุกครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
โอ้โห นางสาวไทยวสัน
มี
เออก็ของมุกเหรอถ้าเจ็บช้ำน้ำใจเออใครวะก่อนที่จะคบกับพี่สองเหมือนกันเออก็เป็นคนที่แบบว่าทำให้เราแบบสูญเสียตัวตนนั่นแหละแล้วก็เป็นประสาทเป็นบ้า
ครับ
แล้วก็ให้จากที่เหมือนสิเลียเป็นคนเขาเป็นคนใจร้อนใช่ไหมถ้าสิเลียเป็นคนใจเย็นนะแต่ว่าอยู่กับมันเนี่ยเปลี่ยนนิสัยให้เรากลายเป็นคนใจร้อนตามไปด้วยอยู่เหมือนกันอะ
ผมเลยซวยฮะซวยเลยมาซวยที่ผมเนี่ยใจร้อน
ไม่อันนี้อันนี้ก็เราก็เริ่มแบบเริ่มเราก็เป็นตัวเองขึ้นขึ้นมาเยอะมากแล้วเหมือนกันเออก็นั่นแหละก็คือถึงขั้นที่อะเรื่องที่เราพีคที่สุดก็คือเขาอะไป
อ่าเป็นไงยังไงครับ
sex chat กับผู้หญิงคนอื่นแล้ว
เซ็กแชทยังไงครับ
ไปเปิดให้คนอื่นดูในแชทอะไรแบบเนี้ย
เหมือนกับ
เปิดยังไงครับเปิดยังไง
ซึ่ง เป็นแหนมเลย
เปิดส่งให้คนอื่นดู
เอออะไรอย่างนั้นไปแบบมีอารมณ์กับคนอื่นตอนนั้นอะเราก็ตัดสินใจเลิกไปในระหว่างเลิกอะก็ซึมเศร้าอยู่มันก็ง้อง้อง้อตลอดตอนนั้นเราแบบยังรู้สึกว่ารักอยู่แล้วก็เลยสุดท้ายเขามาง้อสักพักหนึ่งเราก็เลยกลับไปคบต่อใช่ไหมพอรอบที่แบบเลิกรอบจริงๆอะพอเราเลิกกับเขามันกลับกลายเป็นความที่แบบเออมันไม่ได้เจ็บเท่าเดิมมันไม่ได้เจ็บมันเป็นความแบบโล่งใจสบายใจมากขึ้นเริ่มออกไปใช้ชีวิตแบบไปกินข้าวดีๆคนเดียวแบบไปกินหรูคนเดียวไปช้อปปิ้งคนเดียวให้รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ใช้ชีวิตคนเดียวได้นี่หว่าไม่ต้องมีผู้ชายไม่ต้องมีใครมาดูแลเออเราก็ทำได้นี่หว่าแล้วก็มีความสุขของเราอะไรแบบเนี้ยเหมือนทำให้ชีวิตเรามีค่าแล้วก็พยายามสวยขึ้นทุกๆวันเพื่อตัวเอง
อืม ผมอยากฟังคุณไบรท์ฮะ
นะคะ
น่าจะเป็นคนก่อนล่าสุดประมาณปีที่แล้วเหมือน รักมากจนเราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยและยิ่งรักเราเราเป็นพวกรักเอยอ่ะเธอทำอะไรก็ดีไปหมดยอมทำตัวเป็นผู้ชายน่าเบื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่เราไปรู้อะไรบางอย่างแล้วเห็นการกระทำอะไรเขาบางอย่างเราก็เลิกพอถึงเลิกอีดอกดาวสุดดาวไปสามสี่วันอะแต่ผมเนี่ยจะเวลาดาวเวลาเสียใจเนี่ยจะทำให้ตัวเองดาวที่สุดเมาที่สุดให้ถึงจุดตกต่ำที่สุดเลยแล้วสูญเสียการเป็นตัวเองคือรู้ตัวเลยอะวันนั้นต่อยเสาหน้าหน้าที่ตัวบัตรเบบี้เฟสต่อยจนปัจจุบันจำมือยังเจ็บตรงนี้อยู่เลยพอถึงจุดตกต่ำอ่ะมันจะทำให้ผมคิดได้ว่าแบบไอ้เหี้ยเราควรให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นทำไมเราต้องไปเสียใจกับผู้หญิงคนที่ทำให้เราเป็นถึงขนาดนี้ด้วยพอพ้นจุดที่ดาวได้ปุ๊บต้องมีเพื่อนแล้วให้เพื่อนพาไปทำสิ่งต่างๆทำยังไงก็ได้ไม่ต้องอยู่บ้านอ่ะไม่ต้องจมปักกับอะไรที่ทำให้เราต้องไปนั่งคิดถึงเรื่องนั้นอ่ะ
ต่อไปผมขออยากฟังคุณเคนจิครับ
เจ็บที่สุดก็น่าจะเป็นประมาณคนที่เคยคบประมาณสองปีที่แล้วอืม
ระบุจำนวนได้ไหมครับ ผมอยากรู้ number ของเขา
หกคน
โอ
สอง้ปีที่แล้วนี่คุณเพิ่งยี่สิบต้นๆเนี่ยนะ
สมมติว่าโดนเลิกกับคนที่เราเจ็บที่สุดเลยอ่ะก็คือว่าอกหักแล้วเนี่ยอยากให้เราคิดถึงผลประโยชน์ของมันมึงจะได้ไปทำงานในสิ่งที่ตอนที่มึงคบมีแฟนมึงทำไม่ได้มึงจะได้ไปเจอคนใหม่ๆที่พาเราไปออกจากชีวิตเก่าๆนี่ไม่ได้บอกนะว่ายัง move on ได้แล้วเรายังรักเขาอยู่เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าตัวเราอ่ะก็ต้องพัฒนาต่อไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเลือกได้มากขึ้นและถ้าเราถ้าเรายังรักผู้หญิงคนนั้นคนเดิมจริงๆนะกลับไปก็ไม่เสียหายเพราะเขาก็ยินดีที่จะต้อนรับเรากลับมาในในเวอร์ชันที่ดีกว่าสองปีที่แล้ว
บราโว
อะไรวะ
ขอตบมือให้กับผู้หญิงคนนั้นที่ทิ้งเคนจิไปครับ
ฮะ
นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฟื้นผมได้นี่คือข้อความของแม่ผมครับเนี่ยแม่ผมเขียนมาว่าแม่ขอได้ไหมอย่าให้ผู้หญิงคนไหนทำให้ลูกเสียสติบาย
มาเป็นทางผมนะนะ ผมไม่เคยได้ตอบคำถามอะไรเลยนะครับ ความรักที่เจ็บปวดที่สุดนะครับ ผมมีสองครั้งครับ ทั้งสองครั้งผมคิดฆ่าตัวตายครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เจออะไรแบบแบบนี้จริงๆ คือผมคบกับแฟนหรือว่าอะไรอย่างงี้นะครับ ผมขอแค่เขาแค่เรื่องความซื่อสัตย์ ถ้าจะเป็นเรื่องเดียวเลยครับ คือความซื่อสัตย์อ่ะ คือครอบคลุมทุกอย่างแล้ว ความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ แล้วผมก็ถูกหักหลัง ผมไม่ได้ถูกหักหลังแต่เฉพาะเรื่องแฟนเดียวนะครับ เรื่องคนรอบตัวผมส่วนมากที่ผ่านมาในชีวิตผม ผมจะถูกเขาหักหลังเสมอมาเลย พอยิ่งมาเป็นแฟนเราอะเราแบบ เอ้ย เขาเป็นที่ที่แบบ คือถามว่า recovery ยังไงด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ปกติแล้วอะคนที่อยู่ข้างๆเรามากที่สุดอาจจะเป็นคนที่ recovery เราได้มากที่สุดนะเนาะ แต่ว่าการที่คนนั้นอะคนที่เราอยู่ด้วยแล้วแบบ เฮ้ย มันเป็นแบบ comfort zone มันเป็น relax zone ของเราจริงๆแล้วอะเราพึ่งพาเขาไม่ได้แล้วอะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกลับไปคุยกับใคร หรือว่ากลับไปนั่งบอกอะไรกับใครตรงนั้นเลย ก็ฆ่าตัวตายสองรอบ แล้วสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาได้ก็คือ
ใช่
เพื่อนครับ เพื่อนจริงๆ เพื่อนที่เป็นเพื่อนแท้เลย ผมกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย แล้วเพื่อนผมเข้ามาหาผมแล้วก็แบบเฮ้ยมึงอยู่ไหนอะไรยังไงก็มาหา มาถึงมันก็แบบต่อยเราเลย คือตอนผมจะตายแล้วอะผมก็แบบจิตใจนึงก็แบบหน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาหน้าเพื่อนลอยมา พยายามตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ก็ขึ้นมาได้ ก็อยู่ตรงนั้นอะแล้วก็โทรหาเพื่อน โทรหาเพื่อนว่าแบบเฮ้ยมึงกูมาขับรถกลับให้หน่อยอะไรเงี้ย พอมาถึงว่ามันต่อยเลย ต่อยผมฟันร่วงเลย ต่อยเลย
ร่วง
ใช่
ตอนนั้นกี่ขวบ
ต่อย ตอนนี้เนี่ยไม่นานมานี้เองพี่ผมไปทำฟันมาใหม่ ใช่
<laughs>
คือต่อยผมฟันร่วงเลย ต่อยเลย ต่อยเลย แล้วก็แบบมันก็ไม่พูดอะไร มันก็บอกว่ามึงขับมอเตอร์ไซค์กูกลับ เดี๋ยวกูจะขับรถมึงกลับ พอหลังจากนั้นกลับมาก็ ก็นั่นแหละครับ ไม่เคยคิดที่จะแบบรู้สึกดิ่งกับตัวเองมากเลย คือนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่หน้าเพื่อนไว้ นี่คือสิ่งที่ recovery ผมได้ทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าจะโดนใครหักหลังหรือว่าอะไรยังไง ประมาณนี้ครับ ก็
เออเออทำไม
โอเคครับ
ฟังแล้ว
เอ้ยเรื่องสิบแปดบวกไม่ค่อยมีนะฮะคุณเศร้าเลยฮะจบแบบเศร้าๆเหรอครับเนี่ย
คือ คือคือ
จบแบบดีๆแล้วก็จบแบบดีๆหน่อยเถอะ
จบจบแบบดีๆครับ เพราะผม ผมไม่ได้ตอบคำถามเลย ปกติผมเป็นคนถามอย่างเดียวเนาะ ผมมาตอบคำถาม ผมก็ ผมก็ ผมก็อินกับ กับสิ่งที่ทุกคนพูดมาแล้วอะ แล้วพอแบบเออ มา มานึกถึงเรื่องตัวเองก็แบบไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนั้นขึ้นอีกอะ ก็เลยระแวงกับความรักมาก แล้วก็ถ้าสเปคของทุกๆคนเป็นยังไง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ เราก็อยากรู้เนาะ เราก็อยากรู้สเปคของแฟนเพจเรา
เออถ้าเกิดใครอยากปรึกษานะฮะปรึกษาได้นะครับผมเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะพิมพ์มาได้นะครับผม
ได้ฮะแล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่และขาสวยนะครับพิมพ์มาได้นะครับ
อืม ขาสวยนะฮะ ขาสวยนะติดต่อมาชิตะนะ
ขาขาต้องยาวร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไป
เรื่องสเปคทุกอย่างก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกๆคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็มีเคนจิโฮเกมมิ่งครับไบรท์มาชิตะเกมมิ่ง
ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ
เกมมิ่งครับผม
แล้วก็พี่สองพี่มุกสอนรัตสิริครับผมฝากไป
สารสิริครับผม
อันนี้อันนี้
ติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจหรือว่ามีสเปคที่ไม่ถูกใจหาที่ไหนไม่ได้แล้ว อย่าลืมครับ Speed Gaming ครับ ขอให้ Speed Gaming จัดสเปคให้คุณนะ
เดี๋ยวเคน
ไม่ว่าคุณอยากได้อะไร
เคนจิเดี๋ยวมึงเขาทำอย่างนี้กันมึง
ได้ทุกอย่าง
เอออย่างนี้
เคนจิทำกับไบร์ทดิ
โอกูโสด
ด้านไหนด้านพี่นนท์
เออเขาด้านไหนวะ
เดี๋ยว
อ่ะคนละด้าน
ใครใครด้านไหน
ใครอยู่ด้านไหนอ่ะต้องให้ต้องจอพี่นนท์ต้องจอพี่นนท์
ถูกด้านปะถูกด้านปะ ถูกด้านปะถูกด้านปะถูกด้านปะวะ
หนูก็เป็นคนทำหนูก็ทำอย่างนี้
มันต้องทำยังไงวะ
อย่างนี้นี่
ก็สเปคคอมเทพๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ gaming gear หรือว่าอะไรทุกๆอย่างนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับที่เพจ Speed Gaming นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เกม อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ทุกอย่างนะครับ Speed Gaming ยินดีรับใช้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณ Speed Gaming นะครับ ที่ดูแลพวกเรา เอ็นดูพวกเรานะครับ อยู่กับพวกเรามาตลอดนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับผม แล้วก็วันนี้พวกผมทุกคนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสั
บ
ับ
ดีครับ